บอกง่ายว่าไอ้แดงมันก่อนก็ลงไปแล้ว
เรียน
ไปท่ายปั๊บวันอังคารหลับไปเลยสามแสนห้า ขายใหม่ยัง
<laughs> บ้า
แดงเอาจริงมันได้เลยเอาจริงกันนะ
จริงเหรอ
เออ
แล้วแล้วมีแพ็คส่งออนไลน์ไหมคะ
ส่งครับนู่น
เนี่ยเขาทำในของนู้นเขาทำอยู่เขามีทำอยู่
แล้วใส่อะไรกล่องโฟมเหรอคะ
กล่องโฟมไอไอนี้เหรอครับ
ไม่เขาจะมีถุงคุณ
ถ้าเป็นถ้าเป็นไส้เดือนต้องไปส่งเองครับ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ไม่เหลือแพ็คแพ็กเกจอะแพ็กเกจส่งเป็นลักษณะทุ่ง
ถุงครับ
อ่าเป็นทุ่งเรียบร้อย พลาดเลยหน่วยพลาดเลยนี่ทำบันนี้ถูกต้องแล้ว นี่เราชอบเลยวันนี้
เรียกได้ยังอ่ะ
เนี่ยเขาน้องกำลังทำให้อยู่
เฮ้ย
น้องก็พอใส่ bedding ให้นิดนึงเออเออเพราะว่าอืมเพราะว่าเดี๋ยวเราไปถึงที่นู่นเราจะต้องให้เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก่อน เป็นการ test bedding เผื่อว่า bedding มันไม่ไหวก็ไส้เดือนก็ยังไม่ตาย
ใส่สักตัวต้องตัวก่อนนะครับ
อ่าลองลองแล่ว่ามันปื้อใช่ไหม
ไม่
ได้ได้
ไม่ต้องมา เดี๋ยว มันอยู่ไม่ได้
อันนี้ อันนี้ผิวว่างลั่งหลดมันปื้อมั่งไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวให้ให้กลุ่มว่า
ได้ถ้าไม่จอด
อ่าได้ยาวเลยถึงไส้ไทยเลยอืมอืมอืม
จริงๆผมเตรียมถุงไว้แต่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นึกว่าแต่แมวเบดดิ้งแต่เนี่ยมันหนังกับเราได้
ไม่ไม่เราเราถ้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 าเรา
ตั้งไว้ข้างหน้าเลย
ถ้าเราใส่ bedding ถังทุ่งได้ไหมไม่พื้นเอง
เอาปีก็ไม่
มันมันจะมากเลยนะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมาเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันผมมันกลับมา เดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับถ้าเป็นทุ่งเป็นตัวอ่าหนึ่งหนึ่งออกแต่ว่าแต่ว่า
ผมให้
อ๋อแต่ใส่ไปเลยก็ได้ไม่พื้น อันนี้อันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ไปให้เอง
โอเคเดี๋ยวเขาจัดให้เขาจัดกันเออเออให้
เดี๋ยวเรือเองเหรอ
โอ้ยนี่มันถ้ามันถ้ามันอยู่ในแอร์มันได้เลย
ได้นะเดี๋ยวไปวางล่างล่างไม่พื้นแล้วบึ้งทีเดียวถึงบ้านเลย
ล่างถุงอันเลย
อืมอืมได้
กลางล่างไง ผีก็ไม่จบกันใจไม่หยอด
อืม เข้าใจเข้าใจ
เออถ้าแกไม่จบ
คุณได้อยู่มึง วางข้างหน้าที่ขาผ้าพยาบาลห้องผ่าตัดมาทำงานเกษตรกูไอ้เจ็บบัว
เดี๋ยว
บ้า
ไม่จริงแก safety ฮะ
ไอ้ไอ้ ไอ้นี่ก็ได้พี่เดี๋ยวกัน
ทำบันเปือ
เอ้ไม่ใช่ตำปนีล่ะเราตำได้
ถ้ากันเกมไม่หนังไม่หนังด้วย
เออเออวางล้างก็ได้เอาไม่
นะ
วางล้างวางล้างวางล้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาเลยผม
พื้นแต่ว่าเราเรากุ้มเอานะ เออเออโอเคโอเคได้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 เพื่อน
ทาสี ทาสีห้องเช่าให้พ่อ
ไม่แต่คนกลัวกลัวจริงกันนะ
แพ้หมดเลยตัวลายหมดแล้ว
พยาบาล เขาผ่าตัด
แต่ที่ไอ้โพสใช่ไหมเดี๋ยวนะ
คือทำส่วนกันเลยอันนี้เขาผ่าตัด
ไปตัดที่ไอ้โพสใช่ไหม
อืม อืมเนี่ยเลย
ไหลมันเร็วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวรอให้มันลง
เอาได้ได้ได้ไม่พื้นเดี๋ยวเดี๋ยวตามเลยนะมีอะไรมั้งอ่ะนะครับตรงนี้เป็นตัวเครื่อง เครื่อง เครื่องอ่าร่อนร่อนร่อนปุ๋ยไส้เดือนนะครับเนี่ยมาลักษณะอย่างนี้
นั่นขี้ใช่เดือน
อ่าใช่มันก็จะออกมา ลักษณะแบบนี้เลยนี่โอ้โหสุดยอดมากสีดำ ปลูกผักนี่ไม่ต้องห่วงเลย ชัดเจนเลยครับอืมโอเค
ไอ้นู่นต้มปุ๋ย
อ่าไปไปไปได้ได้
ต้ม
ตรงนี้ชื่อฟาร์มไส้เดือน ชื่ออะไรนะ
บายนายหัวเดือนครับ
เออนายหัวเดือนโอ้ สุดยอดมาก แล้วแล้วไอ้นี้เกี่ยวข้องกับการทำการเกษตรด้วยไหมครับเนี่ย <laughs> นี่ใครนี่หนึ่งเล่นเหรอโอ้ยยอ โอ้โหสุดยอด เออสุดยอดครับที่นี่มีทั้งรถเอที
ถูกพ้นปลุก
วี
ถูกพ้นปลุกมันเลย
<laughs> นะคนบุคลิกคนเลี้ยงไส้เดือนกับไอ้ไอ้เครื่องเวทเครื่องอะไรนี่คนละเรื่องกันเลยนะโอ้โห สุดยอดเลยคันนี้
นี่รอไอ้มี่ไอ้นั่นอยู่นี่
อืม ตัวเองซ้อมซ้อมแค่ไหนอ่ะ
เนี่ยส้มสีถุงสีบันเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อพอดีไม่ไม่พอดี
แล้วแล้วแมวขัง
อ่าทีทีไทยไทย ล้านผีก็ทำเรื่องนี้อยู่มีสามสิบกว่าคันเห็นไหม
อ๋อ
เอ ที วี สายไทย เอ ที วี
อืม
เวลาตัวเองไปทางวัดไส้ไทยเหลียวจะเห็นมีปลายอยู่ นี่มันหลับตัวจีนนี่จงนี้หยุดเลยเพราะว่าจีนไม่เข้า
อืมไม่ผมคาดรออยู่
นี่นี่ปัญญามันซ่อมเองด้วยเหลืองมันมันซ่อมเอง
ผมคาดรออยู่ในตอนนี้
เอาเลยอะไรใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่เดี๋ยวถ้าไม่เดี๋ยวถ้าไม่
เหมือนจ้องนี้มันจะต้องงง
เออไม่ก็ก็รถ ข้ามสี่สิบคันจอดเต็มหมด
อืมอะไรน่าจะมี
เออ เออ
นี่คาดรอหน้าต้องรอ
อืมปันปื้อมัน
มันหมด
มัน
อายุมันรัวครับ
หมดหมดสภาพเออเออหมดสภาพของมัน อ๋อถ่าแต่รอหน้าใช่ไหม
ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวถ้ามา
นู่นซื้อมาแล้วท่านพิษ
พอวะพอวะอ๋อ ปันปื้อพิษอ่ะวง
วง
เออ
ไอ้นี่พิษคำนวณไอ้นี่พิษ
ใช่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  เออเข้าใจเข้าใจ
ตึง สั่งแล้วตึงไม่คืนได้
อืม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  ไม่ปื้อเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวถ้ามา
เนี่ยบอกเอากันนั้นแล้วมีกันเดี๋ยวเอากล้องไม้ไปเลย
ถ้าน้องนึ่งไปเที่ยวถ้าน้องนึ่งไปเที่ยวปานูเดี๋ยวพาเขาไปเที่ยวพาเขาไปไปคุยเลยเพราะว่านี่จอดอยู่
ได้ได้ครับ
สามสิบคัน
ช่วงนี้ ใช่เวลาจีนเข้าที่ก็เต็มที่เลยวิ่งอยู่ในสวนผีนี่
ตอนนี้ไม่ไม่มีนักท่องเที่ยวใช่ไหมเขาก็จอดสนิทเลยค่ะ
อืมสวนปาล์ม อืม อืมได้
อืม
ได้
ตัดกันให้ดูกันตั้งที่กัน
ประมาณสามสิบคันอ่ะ
อืม แต่อันนี้นะจีนจอด
ไม่แน่ใจหรือยี่สิบนี่แหละ
โอ้ยมาวิ่งในสวนปาล์มชอบอย่างแรงไอเราเฉยๆเราคนไทยเราไอ้ไรสวนปาล์มเฉยๆแต่โว้มันใจ
จอด
เป็นพันนั้นชั่วโมง วิ่ง ชอบพอวันอาทิตย์เต้าไปแล้วโอ้ดังบุมบอมบุมบอมอยู่ เนี่ยแต่ว่างนี้จอดสนิท ไม่มีจีนคนคนไทยไม่นี่เขาหยุดไล่วันช่วงนี้วันที่คนไทยเขาเที่ยวเนาะ
อืม
เขาไม่เขาเขาเขาไม่ครับ
คนไทยไหมครับ
อืม
ไม่ครับ
อืม ก็ไปเที่ยวหนังริม